สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์กลุ่ม A ในศึกฟุตบอลชาย AFC Asian Cup U17 เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา ณ ปทุมธานีสเตเดียม การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี รอบสุดท้าย กลุ่ม A นัดที่ 3 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเยเมน ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยชุด U17 เอาชนะไปได้ 1-0 เก็บ 9 คะแนนเต็ม เป็นแชมป์กลุ่ม A การประกบคู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นดังนี้ วันที่ 25 มิถุนายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ทีมอันดับ 1 ของกลุ่ม B พบกับเยเมน ณ ธรรมศาสตร์สเตเดียม เวลา 21 นาฬิกา ไทย พบกับทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม B ณ ปทุมธานีสเตเดียม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์กลุ่ม A ในศึกฟุตบอลชาย AFC Asian Cup U17 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากเวียดนาม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ว้าว สุดยอดมาก ยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จับสลากโคตรเก่งเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ เยเมนก็พอๆกับทีมไทยนั่นแหละ และมาเลเซียไม่สามารถสู้ได้ <laughs> มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์จากเวียดนาม ทีม U17 ของเวียดนามคงจะเป็นเรื่องยาก คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ มีแค่อินโดนีเซียเท่านั้นที่จะสามารถหยุดทีมไทยได้ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์สำหรับการเป็นตัวแทนอาเซียนที่แข็งแกร่ง มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทีมไทยยิ่งเล่นยิ่งดี รักทีมไทยจากเวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ประเทศไทยยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ กลุ่ม B มีทั้งเกาหลีใต้และอิหร่าน หวังว่าทีมไทย จะรักษาจิตวิญญาณเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้นะ มุมมองท่านต่อมาก็ยังคงเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ขอชื่นชมทีมไทย เป็นเกมการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวกัมพูชาครับ ไทย U17 ทีม A แข็งแกร่งมาก แต่ทีม B แพ้กับเวียดนาม สนับสนุนทีมไทยจากกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เกาหลีใต้หรืออิหร่าน ต่างก็เป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากๆ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ถ้าหากไม่ใช่เจ้าภาพ พวกเขาจะตกรอบแบ่งกลุ่ม จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า อย่าอิจฉาเซ แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ไม่ได้อิจฉานะ แต่ประเทศไทยได้เจอกับทีมที่ง่ายกว่าประเทศอื่นๆมาก เวียดนามและประเทศอื่นๆ ได้เจอแต่ทีมโหดๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะ ต่อมาก็มีชาวเวียดนามอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า ถ้าหากไม่ได้เป็นเจ้าภาพ จะอยู่ในกลุ่มที่ง่ายแบบนั้นได้ยังไง คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า น่าสงสารเพื่อนบ้านจัง อุตส่าห์ไปเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในต่างประเทศ แต่เป็นได้แค่ไม้ประดับ <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ผลเสมอน่าจะสมเหตุสมผลมากกว่านะ เพราะว่าลูกยิงของเยเมนถือว่าถูกต้องแล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ว้าว ทีมไทยคือเจ้าชายน้อยแห่งอาเซียน เยี่ยมเลย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ เป็นกลุ่มที่ง่ายเกินไป ไม่เหมือนกับกลุ่มของเวียดนามเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า มาเลเซียคือผู้ชนะในโลกเหนือธรรมชาติ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ การจับสลากแบ่งสาย มันง่ายอย่างกับจับวางเลย คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า มาเลเซียสามารถเอาชนะได้แค่ทีมลาวเท่านั้น <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทยมีการจับสลากแบ่งสายที่ตุกติกเหมือนกับกัมพูชาเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวสั้นๆว่า ฟุตบอลมาเลเซียล้าหลัง คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ กลุ่มแห่งความตาย ว้าว ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า หวังว่าจะไม่หยุดชะงักเหมือนกับอินโดนีเซีย U17 ในยุครุ่งเรืองนะ รอบ 8 ทีมสุดท้าย แพ้กับออสเตรเลีย 2-3 อดเข้าร่วมฟุตบอลโลก U17 เลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทยอยู่ร่วมกับ 3 ทีมที่อ่อนที่สุดในรุ่น U17 คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า คู่ต่อสู้ของพวกเขา มีแต่ทีมอ่อนๆทั้งนั้นเลย นัดต่อไปจะได้เจอกับทีมอิหร่าน <laughs> ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ พวกเขาเลือกกลุ่มที่ง่ายที่สุด เพื่อให้ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย ก็แค่นั้นแหละ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ประเทศไทยกำลังจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรุ่น U17 แล้ว คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ ผู้เล่นทีมเวียดนาม U17 ชุดนี้ ถือว่าอ่อนมาก ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในกลุ่มไหน พวกเขาก็จะแพ้ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ขอให้โชคดีในรอบต่อไปนะ อินโดนีเซียสนับสนุนทีมไทย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทยมักจะขี้โกงเสมอ แต่ซีเกมครั้งที่ 32 ประเทศไทยมักจะบอกว่ากัมพูชาขี้โกง หวังว่าซีเกมครั้งที่ 33 ประเทศไทยจะไม่ขี้โกงนะ จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียเข้ามาตอบใต้เมนูว่า อย่าไปเป็นเพื่อนกับไทยและมาเลเซียเลย พวกเขาเคยเป็นพันธมิตรกับยุโรปในช่วงสงครามโลกครั้งที่2คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า จงทำอย่างเต็มที่ อย่างน้อยก็เพื่อฟุตบอลอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ประเทศไทยแบ่งกลุ่มแบบไหนกัน มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ประเทศไทยเจ้าภาพ เลือกทีมที่อ่อนที่สุดเข้ามาอยู่ในกลุ่ม เมื่อไปดูกลุ่ม B C D ทุกทีมที่แข็งแกร่งต้องมาต่อสู้กันเอง ทีมไทยจะแพ้ในรอบต่อไป คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวเวียดนามครับ นี่มันกลุ่มแห่งความตายชัดๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ตอนนี้มาเลเซียอยู่ในระดับเดียวกับบรูไน ติมอร์เลสเต และลาวแล้ว มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ เข้าไปเจอกับอิหร่านหรือเกาหลีใต้ ทีมไทยมีโอกาสชนะแค่ 20% เท่านั้น <laughs> คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า แน่นอนว่า ทีมไทยจะเข้ารอบ เพราะว่าพวกเขาเป็นเจ้าภาพ ถ้าหากพวกเขาตกรอบ เดี๋ยวพวกเขาก็จะโกรธอีก แล้วจากนั้นก็จะใช้แม่ไม้มวยไทย จากนั้นก็มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบใต้เมนี้ว่า พวกเขาขี้โกงจริงๆ ตั้งแต่การจับสลากแบ่งสาย ในเกมที่พบกับเยเมนก็ซื้อกรรมการ ประตูของเยเมนถือว่าถูกต้องแล้ว ส่วนประตูของทีมไทย ถือว่าล้ำหน้าอย่างชัดเจน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ช่างเป็นการจับสลากที่แม่นยำจริงๆ มี4ทีมจากอาเซียนเข้ามาแข่งขันในรอบนี้ 3 ทีมอยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมไทย ฉันไม่แน่ใจว่ามันคือการจับสลากหรือว่าการจับวาง มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ทีมไทยจะแพ้ให้กับอิหร่านหรือเกาหลีใต้ด้วยสกอร์ 18-0 คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามครับ ทำไมทีมไทยถึงได้อยู่ในกลุ่มที่ง่ายจัง ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ถ้าคุณพบกับทีมอิหร่าน คุณไม่มีทางเอาชนะได้หรอก ถ้าคุณชนะเยเมนได้เพราะโชคช่วย และมุมมองท่านสุดท้ายเป็นชาวอินโดนีเซียครับ ไหนใครบอกว่า ไทยและเวียดนามคือเพื่อนกัน ผมเห็นแต่ละคอมเมนต์ พวกเขาต่างก็โต้เถียงกันไปมา ผมรู้ว่าไทยและเวียดนามไม่มีทางเป็นเพื่อนกันได้หรอก ในความคิดของผมนะ ไทยสามารถเป็นเพื่อนกับมาเลเซียได้ แต่ไม่ใช่กับเวียดนาม ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page ฟุตบอลทีมชาติไทย และเพจเยเมน FA สมาคมฟุตบอลเยเมน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์กลุ่ม A ในศึกฟุตบอลชาย AFC Asian Cup U17 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ